เอาเลยเลยเลย
นี่ไม่ได้มาเดินแบบ
เดินยิ้มตลอดอ่ะ
โอ๊ย
ทำไมต้นข้าวกับมือ
จะได้ไหมนะ
ข้ามก่อน
ก็ให้เขามาคุ้นเคยไง ใช่แล้วเขาก็ลงมา
เดิ น แล้ววิ่งกลับไปเลยวิ่งกลับ
เอาไปข้าไปละ
เอาไป พี่แอน
แม่แม่เสียงดัง
เออเร็ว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 
ขวัญใจอ่ะขวัญใจเอาไปแซงหน้าเขา
ไปหลัง
ไปหลังสุดลูก
ไปหลังแล้วไปหลังสุด ไปหลังสุด ไม่ใช่ไปหลังสุดไปหลังสุดน่ะ
ไปต่อแถว ต่อแถวหลังสุดลูกต่อแถวหลังสุด
ไปหลังไปหลังไปข้างหลัง
ไปหลัง
ไปข้างหลัง
ไปข้างหลังลูก
เดี๋ยวคุณจัดการเองอ่ะ
เออเออเดี๋ยวเขาจัดการเออโอเค
เออเก่งอ่ะโอเค โอเค
ไป อ้าว เดทเลยเดททำไม
ลูกใครวะมึนใช่ไหม
หมด